โอ้โห
สู้เว้ยสู้สู้
โอ้โหดูสิ
เก่งมากเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
จะสูงกว่าเดิมแล้ว
เท่
ได้มาเจอกับก้อยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราให้ทาน Adoxy ไปแปดหยดใช่ไหมคะแม่ทานไปแปดหยดเนาะประมาณไม่ไม่ถึงไม่ถึงสิบนาทีเนาะพี่เนาะเราก็นั่งคุยกัน
ใช่
หลังจากพี่เทพทานไปไม่ถึงสิบนาทีเนี่ยค่ะ คือพี่เขาดีใจมากเลยเพราะว่า พี่มีอาการที่เหวี่ยงแขนได้กว้างขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาชมพี่เทพเหวี่ยงแขนให้ดูกันนะคะ
จากเดิมจากเดิมนี่ยกได้ไหมครับเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้
เดิมเดิมนี่ยกไม่ได้เหรอ
ใช่
อันนี้เพิ่งกินไปนี่ก็ยกได้อย่างเงี้ยเหรอ
แปดหยด
โอ้
ดูดิ
สุดยอด
นี่ไม่เอ๊ะเมื่อกี้อยู่อย่างงี้
อ่า
เมื่อกี้อยู่อย่างงี้อุ้ย
เฮ้ยจริงนะ อันนี้จาก Adoxy แน่ๆเลยใช่ไหมพี่เทพ
ใช่เด็กแล้วจะอะไรอะเนาะ
โอ้โห อันนี้อันนี้แบบ
เบา
เบาขึ้นเยอะเลยใช่ไหมฮะ
โห
โอ้โห
จริงอะเหงื่อแตกด้วยดูเด็ก
สุดยอด
เหงื่อออกเหงื่อออก
โอ้โห โอ้โห
เหงื่อออก
อันนี้อันนี้จากจากแก้วเดียวเมื่อตะกี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
แก้วเดียวเองเนี่ยนะ
ใช่แปดหยด
โอ้โห
เนี่ยแปดหยดเนี่ยแปดหยด
ว้าวสุดยอด สุดยอด
เออถือ
แปดหยด เออยาพิเศษแปดหยด
โอ้โห
แปดหยด
แปดหยดไม่ถึงสิบนาที
ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยยกขึ้น
เหงื่อแตก
ไม่มีหน้าม้านะคะ
เออ
อ่าต้องให้พี่นินา confirm นะคะ
นะ
ไม่มีหน้าม้านะคะ
อันนี้ของแท้ใช่ไหมฮะของแท้แน่นอนนะฮะ
ของแท้ สู้สู้
ชัวร์ โอ้โห
เป็นที่กำลังใจด้วยเนาะ
ครับ
เป็นต้องให้กำลังใจด้วย
โอ้โห
สู้เว้ยสู้สู้
โอ้โหดูสิ
เก่งมากเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
จะสูงกว่าเดิมแล้ว
เท่ เออนั่น โอ้
โอ้โห โอ้โห
โอ
เอาละนี่ตื่นเต้นมากเลยนะครับเพราะว่า
้ ย ตื่นเต้นยังกับถูกวันที่หนึ่งอ่ะ
เพิ่งทานไปแค่แก้วเดียวเองนะครับนะฮะแปดหยดนะครับจากเดิมเนี่ยมือด้านซ้ายของพี่เทพเนี่ยจะยกไม่ค่อยขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้
เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลย โอ้ย
โอ้โหตะกี้เนี่ยเห็นยก
แตก
ท่วมหัวเลยนะครับนะฮะ
ใช่ เหงื่อออก
โอ้โหสุดยอดสุดยอดนะฮะอ่ะ อ่า
นี่ได้เลยใช่ไหม ไม่น่าเชื่อยาพิเศษ
ยอดสุดยอดอ่ะดีครับ
เก่งค่ะโอเค
เยี่ยมครับเดี๋ยววันหลังนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตมาเยี่ยมพี่เทพอีกแล้วกันเนาะจากการทานไปนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม
ขนลุกด้วย